ในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงโลก การศึกษาไทยก็ก้าวข้ามข้อจำกัด ด้วยนโยบาย Anywhere Anytime ที่มุ่งมั่นให้เด็กทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กพิเศษหรือเด็กด้อยโอกาส ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา โดยไม่ถูกจำกัดด้วยพื้นที่หรือสภาพแวดล้อม พลตำรวจเอก เพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบายเรียนดี มีสุข ต้องเริ่มจากความสุขของผู้เรียน เพราะเมื่อมีความสุขก็จะส่งผลให้การเรียนดีขึ้น และเมื่อการเรียนดีขึ้น ก็จะส่งผลกลับมาทำให้รู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้น สามารถบรรลุเป้าหมายการศึกษา เพื่อความเป็นเลิศ และเพื่อความมั่นคงของชีวิต สำหรับเด็กพิเศษ เทคโนโลยีช่วยลดข้อจำกัดในการเรียนรู้ เช่น แท็บเล็ตที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับผู้พิการทางสายตา หรือซอฟต์แวร์ช่วยอ่านหน้าจอ ส่วนเด็กด้อยโอกาสในพื้นที่ชนบทก็ได้รับอุปกรณ์ เช่น โครมบุ๊กและซิมอินเทอร์เน็ต เพื่อเชื่อมต่อกับโลกแห่งการเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล แพลตฟอร์ม NDLP หรือ National Digital Learning Platform เป็นหัวใจสำคัญของนโยบายนี้ เนื้อหาในระบบถูกออกแบบให้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นเกมการศึกษาแบบ Interactive บทเรียนออนไลน์ หรือแบบฝึกหัดเฉพาะทาง เด็กทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่าย และสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองจากบ้าน ห้องเรียน หรือแม้แต่ศูนย์ชุมชน กิจกรรมการเรียนรู้แบบไฮบริด ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี และการปฏิสัมพันธ์ในชีวิตจริง ช่วยสร้างพัฒนาการทางด้านสังคม และอารมณ์ให้กับเด็กพิเศษ และเด็กด้อยโอกาส การทำงานร่วมกันยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ พร้อมปลูกฝังความเข้าใจและยอมรับในความแตกต่างของเพื่อนๆในกลุ่ม สำหรับเด็กที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล โครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียน ช่วยเติมเต็มช่องว่างของระบบการศึกษา ครูผู้สอนจะเดินทางไปถึงบ้าน พร้อมแท็บเล็ตหรือชุดดีไวซ์ดิจิทัล เพื่อให้ผู้ปกครองสามารถสนับสนุนลูกหลานได้อย่างเหมาะสม เด็กๆ เหล่านี้จึงไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แม้จะอยู่ไกลจากโรงเรียนหรือศูนย์กลางของชุมชน ด้วยเทคนิคเฉพาะตัว ครูผู้สอนสามารถออกแบบบทเรียนให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งขั้นตอนงานจากง่ายไปยาก หรือใช้โปรแกรมฝึกทักษะออนไลน์ เช่น การทำอาหาร งานฝีมือ หรือแม้กระทั่งเกษตรกรรม เทคโนโลยียังช่วยให้เด็กพิเศษ และเด็กด้อยโอกาสสามารถฝึกฝนได้อย่างต่อเนื่อง แม้อยู่ไกลจากตัวเมือง นโยบาย Anywhere Anytime ยังเปิดโอกาสให้เด็กทุกคนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมสร้างสรรค์ร่วมกับเพื่อนๆ ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Zoom Google Meet หรือเครื่องมืออื่นๆ กิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ แต่ยังสร้างเครือข่ายแห่งความเข้าใจระหว่างผู้เรียนจากหลากหลายภูมิหลัง ผลลัพธ์ของนโยบายนี้สะท้อนผ่านผลงานของนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะ ดนตรี ทักษะอาชีพ หรือกิจกรรมสร้างสรรค์อื่น ๆ ผลงานเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องพิสูจน์ถึงศักยภาพของนักเรียน แต่ยังสะท้อนถึงความสำเร็จของระบบการศึกษาที่เปิดกว้างและยั่งยืน เด็กทุกคนมีคุณค่า มีศักยภาพ และสามารถประสบความสำเร็จได้ หากได้รับโอกาสที่เหมาะสม เพราะทุกคนควรได้รับโอกาสในการศึกษานโยบาย Anywhere Anytime คือก้าวสำคัญในการสร้างอนาคตที่สดใสสำหรับทุกคน เราจะเดินหน้าต่อไป เพื่อให้ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เพราะเราเชื่อว่าการศึกษาคือสิทธิพื้นฐานของมนุษย์ทุกคน